ในช่วงเทศกาลปีใหม่ แน่นอนว่าหลายครอบครัวมีโปรแกรมเดินทางกลับบ้าน เดินทางท่องเที่ยว เพื่อสร้างความมั่นใจในการขับขี่ สิ่งที่ผู้ใช้รถใช้ถนนไม่ควรเพิกเฉย นั่นคือการนำรถยนต์ รถจักรยานยนต์ เข้าตรวจเช็คสภาพก่อนใช้งาน เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่บนท้องถนน ป้องกันและลดความสูญเสียในชีวิตและทรัพย์สิน กรมการขนส่งทางบกจึงได้จับมือหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน เปิดโครงการตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัย เพื่อให้ประชาชนสามารถนำรถยนต์และรถจักรยานยนต์ เข้ารับการบริการตรวจเช็คเบื้องต้น 20 รายการ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ณ ศูนย์บริการทั่วประเทศกว่า 2,000 แห่ง ในระหว่างวันที่ 1-31 ธันวาคม 2564 นี้ สถานตรวจสภาพรถเอกชนหรือตรอ.พะวงเซอร์วิส ตำบลพะวง อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเป็นหนึ่งในศูนย์บริการทั่วประเทศกว่า 2,000 แห่ง ที่ได้เข้าร่วมโครงการดังกล่าวมาประมาณ 5-6 ปีแล้ว ที่ผ่านมาได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี จากประชาชน นำรถยนต์ รถจักรยานยนต์ มารับการตรวจเช็คสภาพ และอุปกรณ์ส่วนควบ เพื่อความปลอดภัยเบื้องต้น ก่อนนำรถออกไปขับขี่บนท้องถนนกันเป็นจำนวนมาก โดยมีช่างผู้ชำนาญงานที่ผ่านการอบรม จากกรมการขนส่งทางบก พร้อมให้บริการตรวจสภาพรถ 20 รายการ อาทิ การตรวจระบบเบรก สภาพยาง อุปกรณ์ปัดน้ำฝน ระดับน้ำมันเครื่อง และความสกปรกของน้ำมันเครื่อง ระดับน้ำมันเบรก และน้ำมันคลัตช์ ความตึงของสายพาน แบตเตอรี่ การทำงานของไฟส่องสว่าง และไฟสัญญาณต่างๆ เป็นต้น เพื่อให้รถมีสภาพพร้อมใช้งาน ในการเดินทางช่วงเทศกาลปีใหม่ 2565 นี้ ภายใต้การให้บริการตามมาตรการป้องกันโควิด -19 อย่างเคร่งครัด
จริงๆแล้วเนี่ยครับการตรวจสภาพรถเนี่ยเป็นความสำคัญอันดับหนึ่งนะครับ เพราะว่ารถทุกคันเนี่ยจะต้องมีความมั่นคงสมบูรณ์แข็งแรงนะครับ โดยเฉพาะระบบเบรก เวลาเจ้าของรถใช้รถบนถนนเนี่ยระบบเบรกเนี่ยเป็นตัวที่สำคัญที่สุดครับ เพราะว่าเป็นการหยุดรถนะครับ เราใช้ถนนร่วมกับผู้อื่นเนี่ยเราจะต้องเล็งเห็นถึงความสำคัญเกี่ยวกับระบบเบรกในรถของเราให้มากที่สุด รองลงมาก็ระบบไฟ เพื่อสร้างความเชื่อมั่นในการใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยนะครับ ก็อยากจะเชิญชวนเจ้าของรถทุกท่านที่กำลังจะเดินทางนะครับ ให้ท่านนำรถเข้ามาตรวจเช็คความพร้อมเบื้องต้น 20 รายการได้เลยนะครับ
ส่วนด้านผู้มาใช้บริการกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่าพึงพอใจกับโครงการตรวจรถฟรีขับขี่ปลอดภัยของกรมการขนส่งทางบกเป็นอย่างมาก ช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในช่วงสถานการณ์โควิด -19 และการบริการมีช่างที่ตรวจสภาพรถที่ได้มาตรฐาน ควบคู่กับมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้รู้สึกมั่นใจในความปลอดภัย และสร้างความอุ่นใจในการเดินทางอยากให้ทุกคนที่ต้องใช้รถใช้ถนน และมีแผนในการสัญจรในช่วงปีใหม่ ได้นำรถเข้ามาตรวจสภาพ ทั้งนี้เพื่อให้ขับขี่มั่นใจ ปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ ท่องเที่ยวปีใหม่ได้อย่างมีความสุข
ก็รู้สึกว่ามั่นใจครับ ตั้งแต่จุดคัดกรองแล้วก็พ่นยาฆ่าเชื้อ แล้วที่ประทับใจคือศูนย์บริการตัวนี้เขา ตรวจได้ดี ถ้าเอามาตรวจที่ว่าได้มาตรฐานได้ความมั่นใจครับ เรื่องกับเกี่ยวกับการใช้รถใช้ถนนเนี่ยเราจะได้มั่นใจด้วยคือเดินทางไปต่างจังหวัดอย่างเงี้ย จะได้มีความพร้อม ก็ดีนะครับลดค่าใช้จ่ายไปอีกทีหนึ่ง ก็อยากจะให้แนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับก็คือไม่ดื่มดื่มไม่ขับ แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ เช็คร่างกายตัวเองให้พร้อมก่อนทุกครั้ง แล้วก็เช็ครถก่อนทุกครั้งที่จะเดินทางครับ ก็อยากจะให้มีโครงการทิ้งท้ายอย่างนี้ตลอดทุกเดือนเลยนะครับ
แต่อย่างไรก็ตามการลดอุบัติเหตุบนท้องถนนในช่วงของเทศกาลปีใหม่ นอกเหนือจากความพร้อมของสภาพรถแล้ว สภาพร่างกายของผู้ขับขี่ต้องมีความพร้อมด้วยเช่นกัน ควรพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย 7-8 ชั่วโมง หากมีอาการเหนื่อยล้า ระหว่างการเดินทาง ควรหยุดพักในจุดที่ปลอดภัย ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด เพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่ และไม่ละเลยในการป้องกันตัวเองจากโควิด-19 ตามมาตรการด้านสาธารณสุข เพื่อให้เทศกาลปีใหม่ 2565 เป็นการเดินทางวิถีใหม่ที่มีความสุขและความปลอดภัยอย่างแท้จริง สนิทศรีสุวรรณโนถ่ายภาพ สุภาวดี บุญมี ทีมข่าว NBT ภาคใต้ รายงานจากจังหวัดสงขลา